เขารีดภาษีคนจนเล็งเก็บภาษีกลุ่มรายได้น้อยเพื่อหาเงินเข้ารัฐต้องการเงิน สองแสนล้าน รัฐประเทศไทยเนี่ยไร้ประสิทธิภาพในการจัดเก็บภาษียังจะไปรีดภาษีกับคนที่เขาไม่มีทางหนีอีกเหรอฮะอะไรที่ล้าหลังคุณก็ควรปฏิรูปอย่าไปพูดเลยว่าไอ้นู่นนี่นั่นทำไม่ได้โลกมันเปลี่ยนครับถ้าคุณไม่เปลี่ยนคุณก็จะล้าหลังเยอรมันมีประชากรแปดสิบล้านคนมีทหารแค่ สองแสนห้าหมื่น ประเทศญี่ปุ่นมีประชากรหนึ่งร้อยยี่สิบล้านคนมีทหารแค่ สองแสนสามหมื่น ประเทศเรามีประชากรหกสิบหกล้านคนมีทหาร สามแสนแปดหมื่น เรามีทหารแค่สัก สองแสน ก็น่าจะเหลือแล้วนะทำไมเราต้องมีเยอะขนาดนั้นเราจะไปรบกับใครเหรอระบบราชการเราอุ้ยอ้ายไร้ประสิทธิภาพใครๆก็พูดอย่างนี้หมดละเราจะมองว่าประเทศเรามีอัตราเติบโตต่ำที่สุดในอาเซียนนะ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าพม่าประเทศเดียวรากเหง้าของปัญหาไทยคือการเมืองสายตาสั้นสถาบันการเงินศึกษาอ่อนแอระบบราชการคือตัวอุปสรรคอันยิ่งใหญ่ ดีบีซัวเถาสวัสดีครับผมได้รับทราบข่าวว่ารัฐบาลไทยเนี่ยตอนนี้กำลังจะประกาศ ขึ้นภาษี Vat เฉพาะ หนึ่งจุดแปด ล้าน บาทต่อปีของรายได้ที่เป็นประจำปีนะครับแต่ว่าสิ่งที่อยากจะบอกว่า เขารีดภาษีคนจนนะฮะเล็งเก็บภาษีกลุ่มรายได้น้อยเพื่อหาเงินเข้ารัฐต้องการเงิน สองแสนล้านผมฟังแล้วผมช็อก ช็อกนี่ไม่ได้ตกใจนะครับ แปลกใจเพราะว่าในเมื่อรัฐบาลเนี่ยขาดเงินก็ต้องไปเอากับคนรวยสิครับ <laughs> ทำไมไม่เอากับคนจนไม่เข้าใจนะคนรุ่นใหม่จำนวนมากหันมาทำธุรกิจเนี่ย ก็เริ่มต้นจากนี่แหละครับจะไปเก็บภาษีเขาอีกเหรอนะฮะพวกอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายเนี่ย เขาก็เป็นเด็กตัวเล็กตัวน้อยนะฮะคุณจะไปบีบให้เขาอีกเหรอว่าไม่ให้เขาทำมาหากินเนี่ยคือโอกาสที่จะเติบโตมันก็ยากนะถ้าโดนกดรายได้โดยต้องจ่ายภาษีอีกเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยมีปัญหาอย่างยิ่งนะครับเรื่องการกระจายรายได้โดยเฉพาะการกระจายรายได้สู่ชนบทเนี่ยส่วนมากคนที่มีรายได้น้อยๆก็อยู่ในชนบททั้งนั้นแหละคุณดูรูปที่หนึ่งเนี่ยครับรูปประเทศไทยครับ population density map เนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงว่าคน โดยมากของครึ่งหนึ่งของประเทศไทยครับอยู่ตรงกลางนะฮะ ส่วนที่ยากจนอีสานเหนือใต้เนี่ย ไม่ค่อยมีรายได้เท่าไหร่นะครับคนพวกนี้แหละครับที่มีรายได้ต่ำกว่า หนึ่งจุดแปด ล้าน คุณยังจะไปรีดภาษีเขาอีกเหรอเนี่ยคือประเด็นที่ผมพูดวันนี้ก็คือรัฐ ประเทศไทยเนี่ยไร้ประสิทธิภาพในการจัดเก็บภาษีนะฮะยังจะไปรีดภาษีกับคนที่เขาไม่มีทางหนีอีกเหรอฮะผมก็เลยอยากจะยกตัวอย่างหนังสือเล่มหนึ่งที่เรียกว่า Why Nation Fail นะฮะซึ่งเป็นเรื่องที่ทุกคนพูดถึงนะฮะว่ามันเป็นตัวอย่างที่ดีของประเทศไทยไม่อยากให้หนังสือเล่มนี้เขียนมาเป็นเล่มที่สองแล้วบอกมีตัวอย่างประเทศไทยไงล่ะที่เป็นอย่างเงี้ยถึงประเทศไทยถึงล้มเหลวไงล่ะเนี่ยสถาบันการเมืองและเศรษฐกิจของประเทศที่ เป็นรัฐล้มเหลวเนี่ยมัน คล้ายๆกับประเทศไทยเลยอ่ะคือ ไม่มี rule of law นะฮะไม่มีการเปิดโอกาสนะฮะให้กับคนชนชั้นล่าง rule of law คือนิติรัฐที่ไม่แข็งแรงนะฮะโอกาสที่จะ open ให้คนทั่วไปเติบโตก็ไม่มีนะครับแล้วก็ไม่มี สิ่งที่เรียกว่าการปฏิรูปปฏิรูปหลายๆเรื่องนะฮะโดยเฉพาะการปฏิรูปสถาบันต่างๆที่ล้าหลังผมอยากจะพูดครอบคลุมเลยนะฮะว่าอะไรที่ล้าหลังคุณก็ควรปฏิรูปอย่าไปพูดเลยว่าไอ้นู่นนี่นั่นทำไม่ได้โลกมันเปลี่ยนครับถ้าคุณไม่เปลี่ยนคุณก็จะล้าหลังไงพอคุณล้าหลังคุณก็จะเฟลไงนี่คือเหตุผลครับว่าบางช่วงเวลาสถาบันต่างๆนี้ดูแข็งแรงนะฮะแต่มันผ่านเวลาไปแล้วเนี่ยสุดท้ายก็ต้องเจอคำว่าปฏิรูปอยู่จนได้นะครับอย่าต่อต้านการเปลี่ยนแปลงครับถ้าคุณต่อต้านการเปลี่ยนแปลงคือคุณฆ่าตัวตายไงคือการที่มันมันจะอยู่ต่อไปมันกลับล้มเลยฮะเพราะว่าการไม่ยอมปฏิรูปนี้เอง จุดที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือบังคับให้คุณเปลี่ยนแปลงคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองมันง่ายกว่าไหมครับ ถ้ามีคนบังคับให้คุณเปลี่ยนแปลงว่าคุณล้มเหลวแล้วล่ะ สัญญาณอันตรายที่เราจะบอกก็ว่าเรากำลังเห็นกับตาว่าประเทศไทยเนี่ยมีการแทรกแซงอำนาจตุลาการ ระบบกระบวนยุติธรรมสั่นคลอนวัฒนธรรมที่คนทำผิดไม่ต้องรับผิด Rule of Law ซึ่ง Rule of Law Index ของประเทศไทยอยู่ที่อันดับที่ แปดสิบ นะครับ ต่ำมากนะครับ ใน หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ประเทศนะครับ ต่ำกว่ามาเลเซียและสิงคโปร์นะครับ มีคะแนน Corruption นะ Corruption Index นี่อยู่ที่ สามสิบหก คะแนนนะครับ อยู่ในอันดับ หนึ่งร้อยสี่ จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศ แย่ทุกอย่างเลยครับ Democracy Index ก็แย่ครับ อยู่ในอันดับที่ เจ็ดสิบสอง จาก หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ประเทศนะ มันเป็นการกำหนดว่าประเทศเราอยู่ในโซนของ Fail State แล้วครับ เหตุผลที่เราเป็นประเทศ Fail State นั้นมันมีหลายสาเหตุ อยากจะวิเคราะห์ให้ฟังนิดนึงก็คือ อันแรกสุดก็คือการไร้ประสิทธิภาพและการถ่วงความเจริญของประเทศในระบบราชการ ตึกสตงถล่มองค์การอิสระห้ามตรวจสอบ นักการเมืองคอร์รัปชันข้าราชการเป็นใหญ่ในแผ่นดินนะฮะกำลังล้นเกินภาครัฐหนึ่งคนต่อประชากร ยี่สิบสอง คนนะฮะ เจ้าหน้าที่รัฐ ทำงานแบบต้องจ่ายสินบน น้ำมันหล่อลื่นต่างๆต้องหยอดนะครับ ประเทศนี้เป็นเครื่องจักรที่เดินเครื่องด้วยคนงาน สิบห้า คน คนทำงาน สิบห้า คนต่อราชการหนึ่งคน ราชการคือ ตัวช่วยหรือตัวถ่วง ราชการเป็นตัวหล่อลื่นให้ทำงานคล่องขึ้น หรือราชการเป็นตัวขัด ให้เฟืองมันไม่ขับนะฮะ ดูจำนวนเทียบกันกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขกับครู แล้วก็ทหาร ทหารไทยมี สามแสนแปดหมื่น คน เจ้าหน้าที่ครูและสาธารณสุขมี สี่แสนสามหมื่น คน เรามีทหารมากไปหรือเปล่า เยอรมันมีประชากร แปดสิบ ล้านคน มีทหารแค่ สองแสนห้าหมื่น ประเทศญี่ปุ่นมีประชากร หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านคน มีทหารแค่ สองแสนสามหมื่น ประเทศเรามีประชากร หกสิบหก ล้านคน มีประชา มีทหาร สามแสนแปดหมื่น เรามีทหารแค่สัก สองแสน ก็น่าจะเหลือแล้วนะ ทำไมเราต้องมีเยอะขนาดนั้น เราจะไปรบกับใครเหรอ เรามีศัตรูอันยิ่งใหญ่เหรอ ถ้าเราจะรบกับจีนสหรัฐเนี่ย สองแสน สามแสน สี่แสน ไม่มีความหมาย มันก็แพ้อยู่ดีนะฮะ แต่ถ้าเราจะรบกับประเทศข้างเคียงเนี่ย สองแสน ก็น่าจะพอไหม ไม่จำเป็นต้องมีกองทัพใหญ่ขนาดนั้นนะ เหมือนกับเรากลัวสงครามมากเลยกำลังภาครัฐของเราเนี่ย มีราชการเนี่ยที่เป็นตำแหน่งข้าราชการเนี่ย หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบเก้า คน พนักงานชั่วคราว สามแสนสองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด คน และยังมีพนักงานที่มัน อยู่ในเครือข่ายของราชการ เช่นพนักงานมหาลัยเนี่ย หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด คน ซึ่งควรจะออกนอกระบบให้หมดได้แล้ว คุณจะเป็นราชการทำไม คุณเป็นอาจารย์หรือเป็นพนักงานในมหาลัย คุณก็ควรจะบริหารงานอย่างอิสระ ไม่ต้องมาอยู่กรอบราชการมาเกี่ยวข้อง เทียบกับญี่ปุ่นเนี่ย ญี่ปุ่นมีข้าราชการแค่ ห้าแสนนะ แต่เขามีพนักงานทั่วไปที่ทำงานทุกอย่างนะฮะ แต่ไม่ใช่ราชการนะครับ ไม่ใช่คนที่กำหนดนโยบาย เป็นพนักงานประจำที่แต่ละหน่วยงานที่เป็นท้องถิ่นที่เป็นโลคอลและเฉพาะกิจเนี่ย หนึ่งล้านกว่าคน เราควรจะเปลี่ยนระบบราชการเราให้มันเล็กเหลือสัก สามแสน สองสามแสนก็พอแล้ว ที่เหลือก็เป็นมอบงานให้เอกชนไป หรือว่าเป็นหน่วยงานต่างๆ ที่ดูแลเฉพาะอย่าง เฉพาะท้องถิ่น ให้เขาบริหารดูแลกันเอง โดยเราไม่ต้องมายุ่งนะฮะ มันจะทำให้ทุกอย่างมันคล่องตัวขึ้นเยอะเลย ระบบราชการเราอุ้ยอ้ายไร้ประสิทธิภาพนะฮะ ใครๆก็พูดอย่างนี้หมดละ ทุกคนในประเทศไทยพูดอย่างนี้หมดละ คุณไปเชื่อถามใครก็ได้ มีใครบอกว่าโอ้ราชการไทยเยี่ยมดีมากเลย เป็นคนที่มีประสิทธิภาพสูง ทำงานสุดยอด เป็นคนที่มีคุณภาพสูงมากเลย คุณเคยได้ยินไหม มีใครพูดบ้างไหมนะฮะ สิ่งที่เราจะบอกว่าประเทศเราเมืองไทยกำลังจะเป็นแบบญี่ปุ่น ดูฟังดีมากเลยนะ เราจะเป็นญี่ปุ่นคนที่สองนะ ญี่ปุ่นแบบเวอร์ชั่นด้อยพัฒนา ความหมายคือเราจะเป็นสังคมสูงวัยที่มีคนแก่อายุมากกว่า หกสิบ ปีเกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ซึ่งเป็นสังคมสูงวัย ซึ่งญี่ปุ่นเป็นไปแล้ว อิตาลีเป็นไปแล้วนะครับ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ของญี่ปุ่นนะฮะ อิตาลีสูงที่สุดในโลกครับ รู้สึกจะประมาณ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ประเทศพวกนี้ไม่มีอนาคต แต่เขามีอย่างหนึ่งที่เราไม่มีครับ ก็คือเขามีตังค์ เขาร่ำรวยแล้ว แล้วก็เลยเป็นสังคมสูงวัย แต่ประเทศไทยเราจนฮะ จนมากเลยนะฮะ ไม่ใช่จนธรรมดานะครับ คุณอย่าคิดว่าประเทศไทยเรามีตังค์นะครับ คุณดูดูหลายหลายอย่างเนี่ยคนจนเยอะมากเลยนะครับ ค่าเฉลี่ยของคนรายได้เท่าไหร่เชียวนะ ถ้าแค่คิดตัดคนรวย ห้าเปอร์เซ็นต์ ข้างบนออกไป เราจะเหลือแค่ไม่กี่ตังค์เองอะ ตอนนี้เราประมาณหมื่น หมื่นสองมั้งดอลลาร์ต่อปี เราจะมองว่าประเทศเรามีอัตราเติบโตต่ำที่สุดในอาเซียนนะฮะ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สูงกว่าพม่าประเทศเดียว ประเทศพม่าผมตัดทิ้งไปเพราะเขามีสงครามกลางเมืองเนาะ แต่ก่อนนี้เขาไม่มีสงครามกลางเมืองเขาสูงกว่าไทยนะครับ ฉะนั้นตัดพม่าออกไปเราคือชุดที่สุดท้ายครับนะฮะ ที่สูงสุดคือเวียดนาม หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ธนาคารแห่งประเทศไทยได้ลดการคาดการณ์ จี ดี พี ลงไป อาจจะเหลือ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ในปีนี้ มันแย่ขนาดนั้นเชียวนะครับ มันเป็นทศวรรษที่สูญหายของประเทศไทยยิ่งกว่าประเทศญี่ปุ่นอีกครับ ไทยจะเป็นเศรษฐกิจที่แก่ก่อนรวย คนวัยกลางคนไม่มีเงินเก็บ ร่างกายทรุดโทรม เหมือนผมเนี่ยครับ ผมก็ไม่มีเงินเก็บครับ ทุกวันนี้ก็อยู่อาศัยอยู่ด้วยรายได้ประจำที่มาจากการทำงานนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่เราเรามองว่ามาตรฐานชีวิตของคุณจะดีกว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่หรือเปล่า ประชากรไทยกำลังหายไปเหมือนน้ำระเหยนะครับ อัตราการเกิดของประชากรไทย หนึ่งจุดศูนย์ คนต่อผู้หญิงหนึ่งคน ต่ำกว่าญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่น หนึ่งจุดสอง คนต่อผู้หญิงหนึ่งคนครับ สังคมคนแก่ของไทยร้ายแรงกว่า เท่ากับไต้หวันนะ ตอนนี้อันดับหนึ่งของโลกคือไต้หวันนะครับ หนึ่ง จุดหนึ่ง คนต่อหญิงหนึ่งคนนะ เราก็เป็นรองไต้หวันนิดหน่อยนะไต้หวันคืออันดับหนึ่งอันดับสองคือประเทศไทยครับอันดับสามคือญี่ปุ่นถ้าเป็นเทรนด์อย่างนี้ต่อไปประชากรไทยในหกสิบปีข้างหน้าจะเหลือครึ่งเดียวเหลือสามสิบสามล้านตอนนี้เรามีหกสิบหกล้านนะครับแต่ก่อนนี้มีเจ็ดสิบนะครับมันลดลงเรื่อยๆนะครับคุณที่ไม่รู้สถิติอย่าลืมนะครับประเทศไทยประชากรลดลงเรื่อยๆเลยครับทุกปีทุกปีครับปีหน้าก็ลดลงอีกครับปีนู้นก็ลดลงอีกครับไม่มีทางขึ้นเลยครับไม่มีทางมีประชากรเพิ่มขึ้นเลยครับมีแต่ลดลงลดลงครับโรงเรียนเนี่ยปิดไปเยอะมากเลยนะครับคือคุณต้องเข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันมันเลวร้ายวิกฤตมากเลยนะครับคือเราเป็นประชากรที่แก่แล้วก็เกิดน้อย แล้วก็มีปัญหาเศรษฐกิจมีทุกอย่างรุมเรานะเราไม่รู้ตัวหรอครับว่าเราเลวร้ายแค่ไหนคุณทราบไหมครับว่าโรงเรียนปิดไปกี่แห่งโรงเรียนปิดไปหมดเลยนะครับเพราะไม่มีเด็กจะเรียนนะครับหมู่บ้านเต็มไปด้วยผู้สูงวัยคุณไปดูในหมู่บ้านในชนบทนะครับคุณหาคนหนุ่มคนสาวยากครับไม่มีลูกหลานเลี้ยงดูครับโรงพยาบาลมีแต่คนป่วยคนป่วยติดเตียงนะฮะเต็มไปหมดนะระบบประกันสังคมระบบบำนาญล้มละลายอีกไม่กี่เดือนปีๆระบบประกันสังคมจะล้มละลายแล้วนะครับนี่มันจะฉ้อฉลปล้นเงินของระบบประกันสังคมไปอีกทั้งๆที่ประกันสังคมอีกสักสิบปีข้างหน้าจะล้มละลายนะครับทุกคนก็พูดอย่างเดียวกันครับว่าระบบประกันสังคมประเทศไทยเราจะล้มละลายแต่ไม่มีใครแก้ปัญหานะครับเราจะขาดแคลนแรงงานทักษะทักษะสูงคือประเทศเรามีคน ที่มาเสริมจากต่างประเทศเยอะไงเราเลยไม่รู้สึกอะไรไงตอนนี้เรา มีการขาดแคลนแรงงานสูงมากนะครับโดยเฉพาะแรงงานราคาทักษะสูงเนี่ยหลักสูตร ไอ ที ของประเทศไทยเนี่ยมันเปิดปีนึงแค่ สามพันห้าร้อย คนนะความต้องการต้อง สองหมื่น นะคือเราไม่ได้ผลิตประชากรแล้วไม่ได้ผลิตบัณฑิตที่มีความสามารถสูงด้วยเราผลิตประชากรที่รู้แต่สังคมศาสตร์ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เรียนสังคมศาสตร์ผมก็ไม่เข้าใจคือที่บ้านผมนี่เรียนวิทยาศาสตร์กันหมดนะฮะไม่มีใครเรียนมีเรียนสังคมศาสตร์เหมือนกันแต่ว่าก็มีส่วนน้อยนะฮะก็คือส่วนมากจะเรียนวิทยาศาสตร์นะฮะเกินครึ่งนะฮะฉะนั้นสิ่งที่ที่เราจะบอกว่าเราควรจะเรียนที่สเต็มนะฮะคือเรียนวิทยาศาสตร์นะฮะ ตอนนี้เกาหลีใต้ผลิตบัณฑิตสเต็มทั้งหมด หกหมื่นสามพัน คนต่อปีมากกว่าประเทศไทย สิบแปด เท่าคุณฟังตัวเลขแล้วคุณช็อกไหมครับประชากรของเกาหลีใต้มี สี่สิบสาม ล้านคนของเรามี หกสิบหก ล้านนะครับเขาผลิตตั้ง หกหมื่นสามพัน อ่ะสิงคโปร์มีผู้เชี่ยวชาญดิจิทัล สองหมื่น คนต่อปีจากประชากร ห้าจุดห้า ล้านคนไทยเรามีผู้เชี่ยวชาญดิจิทัลแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของประชากรนะครับต่ำกว่าสิงคโปร์ที่มี แปดเปอร์เซ็นต์ เราเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ดีกว่าจะได้ไม่งงพูดง่ายๆว่าสิงคโปร์มี มีคนเก่งมากกว่าเราแปดเท่าอ่ะเศรษฐกิจไทยเราวนเวียนอยู่กับเศรษฐกิจแบบเดิมๆนะฮะไม่มีอะไรพัฒนาเลย อันนี้ผมไม่ได้มองในแง่ร้ายนะครับผมมองความจริงนะครับไทยเราเนี่ยพึ่งพาการส่งออกแล้วก็ท่องเที่ยวสินค้าเกษตรมูลค่าต่ำนะฮะคือพูดง่ายๆว่าคุณยังอยู่ในยุคโบราณอยู่เลยยังขาย วัตถุดิบทุเรียนมังคุดลำไยสับปะรดนะฮะยังขายอยู่เลยอ่ะคือคุณขายได้ครับไม่มีใครว่าอะไรมันมีประโยชน์ต่อประเทศไทยแต่คุณจะต้องมีพวกที่เสริมเข้าไปเช่นการแปรรูปนะฮะที่ดีขึ้นนะฮะหรือแม้กระทั่งการขายพรีเมียมของที่มันมีเกรดดีๆนะฮะหรือเสริมเข้าไปในอุตสาหกรรมต่างๆในอุตสาหกรรมเกษตรนะฮะอุตสาหกรรมเกษตรนี่ดีมากนะครับคือไม่ใช่ว่าผมไม่ต่อต้านว่าขายของแค่นี้ จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่มีมูลค่าดีมาก แต่ว่าเราก็ต้องเสริมของอื่นๆเข้าไปด้วย เพราะเราก็มีจำกัดไงฮะ วัตถุดิบเราก็มีจำกัดไงฮะ ถ้าเราสามารถขายได้ราคาดีขึ้น แล้วก็ขายได้คุณภาพมากขึ้น โดยเฉพาะทุเรียนเนี่ยมันเป็นการทำให้เรารู้สึกว่าที่ผ่านมาเรามีทุเรียนที่ดีมาก แต่เวลาเราส่งออกเรามีปัญหาอุปสรรคมากมายฮะ คนจีนก็อยากกินทุเรียนไทยมาก แต่ไปไม่ได้ครับ เพราะมีการฉ้อฉล ฉ้อโกง มีการย้อมสี มีการใส่สารอะไรเข้าไปโดยไม่ถูกต้องมากมาย เพื่อจะเอาราคา แต่ไม่เอาคุณภาพไง มันก็ฆ่าตัวตายชัดๆ เหมือนลำไยใส่สารสมัยก่อนเนี่ย พังทั้งแถบเลย จีนไม่เอาเลย เพราะว่าคุณเล่นใส่สารเคมีเข้าไปอย่างเงี้ย มันบ้าหรือเปล่าเนี่ย อะไรพวกเนี้ยมันต้องพัฒนาคุณภาพสินค้าจากพัฒนาจากสดก็มีแช่แข็งบ้าง มีการส่งรวดเร็วถึงภายในสามวันอะไรพวกเนี้ย แล้วส่งของคุณภาพมีเกรดขายราคาแพง อันนี้คือสิ่งที่เราต้องรักษาคุณภาพ เพราะว่าถ้าเราส่งของที่ไม่มีคุณภาพไปอีกหน่อยประเทศจีนก็ไม่ซื้อเรา เขาก็ไปซื้อเวียดนามไปซื้อมาเลเซีย สิงฟิลิปปินส์ที่ไหนก็มีขายนะครับ ไม่ใช่ประเทศไทยขายทุเรียนที่เดียวนะฮะ ตอนนี้มีคนมาแย่งตลาดเราเยอะมากเลยนะครับ จนตอนนี้ตลาดเราจะแค่แย่แล้วนะครับ ผมจะบอกว่าเนี่ยมันเป็นปัญหาทั้งนั้นนะครับ รากเหง้าของปัญหาคืออะไร เรามาคุยกันนิดนึงครับว่า รากเหง้าของปัญหาไทยคือการเมืองสายตาสั้น สถาบันการเงินศึกษาอ่อนแอ ระบบราชการ คือตัวอุปสรรคอันยิ่งใหญ่ ไม่เคยช่วยอะไรเลยครับ เป็นแต่อุปสรรค ปัญหาเหล่านี้เป็นเรื่องสะสมมา ยี่สิบ ปี การเมืองก็คือปัญหาใหญ่มาก มันสะสมมา สี่สิบ ปี ระบบราชการค่ำคือเครื่องยนต์เก่าแก่ ชื่อชา อืดอาด ยืดยาด เชื่องช้าไม่ปรับตัว โลกไปด้วยความเร็ว ร้อย กิโลเมตร แต่ราชการไทยไปด้วยความเร็ว ห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง การศึกษาเราไม่ต้องพูดถึงนะ ผมบ่น บ่นไม่อยากบ่นแล้วครับ มันเป็นอะไรที่ แจกเงิน แจก เงินแล้วก็แจกเงิน คุณเอาเงินที่ไหนมาแจก กู้มา อายอาย ผมอายมากเลย นโยบายพรรคเพื่อไทยเนี่ย อายยังไม่รู้จะอายยังไง คิดได้ยังไงนะ ซื้อเสียงโดยการแจกเงิน ก็คือเอาเงินรัฐบาลเนี่ยมาแจก แล้วบอกว่ารัฐบาลแจก เที่ยวหน้าจะได้เลือกอีก จะได้แจกอีก นี่มันหายนะชัดๆอ่ะ มันกู้เงินมาแจกอ่ะ แล้วคน คนที่ใช้หนี้คือใครล่ะ ลูกหลานเรานะฮะ หรือตัวเราตอนแก่นะ ท่านที่อายุหนุ่มๆก็จะต้องใช้หนี้ตลอดชีวิต ท่านยังไม่มีวันผุดวันเกิด เพราะคุณรุ่นก่อนทำไว้เร็วมาก คือผมอายอ่ะที่จะบอกว่าประเทศจีนล้มเหลวเพราะว่าแบบนี้แหละ คนรุ่นก่อนทำไม่ดี รุ่นรุ่นลูกหลานก็เดือดร้อนยากจนข้นแค้นนะ แล้วก็ต้องสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาใหม่นะ ก็ปรับตัวขึ้นมาเป็นคนร่ำรวยได้ ด้วยความเหนื่อยยากแสนเข็ญนะ คุณไม่อยากให้ลูกหลานคนลำบาก คุณก็ควรจะทำอะไรที่ดีๆในปัจจุบันนะครับ เราจะมองยกตัวอย่างอีกอย่างอย่างนึงคือสิงคโปร์เนี่ยเขาเป็นประเทศที่มีทักษะ skill ดีมาก เพราะรัฐบาลเนี่ยให้ประชาชนทุกคนเรียนหนังสือเยอะๆครับ เรียนหนังสือเก่งๆครับ มหาลัยใน สิงคโปร์นี่ติดอันดับโลก ในเอเชียนี่ที่หนึ่งที่สองเลยนะครับ หนันหยาง University สิงคโปร์ University นี่ติดอันดับหนึ่งอันดับสองเลยนะครับ เพิ่งแพ้จีนมา <laughs> ไม่กี่ปีนี้เอง จีนขึ้นมาเตะสิงคโปร์ลงไปที่ที่สองที่สามนะ ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่ง ขึ้นมาเป็นแผงนะครับทีละสิบมหาลัยเลยครับแต่สิงคโปร์ยังติดอันดับสามอันดับสี่อยู่นะครับคุณเชื่อไหม ประเทศไทยเราติดอันดับเท่าไหร่เป็นร้อยอ่ะ <laughs> นั่นฮะเป็นร้อยครับฉะนั้นจะสังเกตดูว่าเขาลงทุนเรื่องการศึกษามหาศาลเกาหลีใต้ลงทุน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ในการระบบการศึกษาเน้นการวิเคราะห์และสร้างคิดสร้างสรรค์เกาหลีใต้เป็นตัวอย่างที่ดีมากอันหนึ่งมันบ้าเรียนจนสุดๆเลยแต่ความบ้าเรียนของเกาหลีใต้ ที่จีนก็ไม่น้อยกว่านะมันจะไม่เจริญได้ยังไงคนมันเก่งขนาดนั้นน่ะคนมันขยันขนาดนั้นน่ะผมไม่ได้แปลกใจอะไรเลยผมรู้จักคนเกาหลีคนจีนแล้วผม ผมว่าผมก็ขยันนะตอนตอนโตตอนเด็กขี้เกียจมากขี้เกียจโคตรๆมาขยันตอน หนุ่มๆนิดหน่อยนะฮะก็เลยรอดพ้นมาได้เพราะความขยันก็เลยทำให้ผมรอดมาได้นะผมไม่คนไม่ค่อยฉลาดครับค่อนข้างโง่ด้วยแต่ว่าผมขยันไงขยันก็เลยแก้ปมที่สมัยก่อนขี้เกียจทั้งขี้เกียจและโง่ไงตอนหลังก็ขยันแล้วยังโง่อีกก็ยังพอไปได้ไง ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าการศึกษาสำคัญนะงบประมาณประเทศไทยเนี่ยห้าแสนล้านอ่ะ แทนที่จะเอามาทำการศึกษา upskill reskill ของเด็กรุ่นใหม่เขาทำไงทราบไหมครับแจก แจกฟรีเอาไปทำอะไรทราบไหมครับล่าสุดนี่เฟสสามเนี่ย เขาจะแจกเด็กอ่ะสิบหกถึงยี่สิบอ่ะฟรี เอาไปเที่ยวเอาไปสูบบุหรี่กินเหล้าเอาไปเล่นเกมเนี่ยทำได้ยังไงวะคิดได้ยังไงก็เขากำหนดไว้แล้วนะฮะว่าทำอะไรก็ได้ที่ที่ที่ใช้ใช้เงินผ่านระบบอะไรของเขาเนี่ย ผมบอกโอ้โหบ้าไปแล้วนะฮะคิดได้ยังไงฉะนั้นเราก็ต้องมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าเราต้องเรียนรู้จากประเทศอื่นๆเช่นไอซ์แลนด์เนี่ยประเทศเกษตรกรรมยากจนตอนนี้กลายเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีของยุโรปนะฮะไทยเรายังจะโปรโมทตัวเองเป็นครัวของโลกแหล่งท่องเที่ยว เหมือนเดิมไม่มีดิจิตอลเทคโนโลยีเลยทำไมไม่เปลี่ยนอย่าง old economy อ่ะมันเป็นดิจิตอลบ้างนะคุณทำครัวของโลกอะถูกแล้วคุณทำแหล่งท่องเที่ยวถูกแล้วแต่คุณต้องมีดิจิตอลเข้าไปใส่ต้องมี เอ ไอ เข้าไปใส่ประชากรไทยเนี่ยมันเหมือนแท็กซี่น้ำมันหมดอะคือคุณต้องเติมต้องเติมน้ำมันอะคุณไม่เติมน้ำมันแท็กซี่ก็ไปไม่ได้ฮะคุณต้องจัดสรรเงินส่วนหนึ่งมาพัฒนาเด็กเกิดใหม่ ให้มากขึ้นกว่านี้คุณต้องพัฒนาประชากรให้มันมีจำนวนไม่ลดลงอ่ะคือเราไม่ได้คาดหวังว่าจะเยอะขึ้นนะแต่ขอให้มันไม่ลดลงมีลูกกันเยอะๆหน่อยนะครับผมก็มีลูกสองคนเนาะก็ก็ผมก็ผมก็ทำงานของผมละ <laughs> นะฮะแต่คนรุ่นใหม่ก็น่าจะมีลูกอย่างน้อยครอบครัวละสองคนขึ้นไปเนาะอ่าฉะนั้นสิ่งที่อยากจะให้ไทยเราเนี่ยแก้ไขก็คือหนึ่งเรื่องประชากรสองเรื่องธรรมาธิบาล นะฮะระบบอุปถัมภ์ที่ฝังรากลึกให้เลิกเสียระบบการเมืองที่ดีขึ้นก็คืออันที่สามนะที่ผมจะบอกว่าเราควรจะมีระบบการเมืองที่ดีกว่านี้นะฮะเราควรจะคิดว่าประเทศไทยเราเนี่ยมันมีของดีอะไรแล้วก็ออกมาใช้นะครับฉะนั้นการเมืองก็เลยเป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องเป็นตัวนำนะครับที่จะทำสิ่งที่ดีๆออกมาผมไม่ได้ด่าการเมืองว่าการเมืองเลวนะครับการเมืองสำคัญมากและต้องเป็นสิ่งจำเป็นที่จะต้องดึงประเทศไทยพัฒนาเราจะมองเห็นบางอย่างที่ผมเคยคุยกับสสบูมเนาะว่าสสทำไมคนเขาชอบมาเที่ยวเยาวราชจังเลยเขาอยู่ในเขตหนึ่งในเขตเยาวราชเนาะอ๋อคนจีนเข้ามาดูพิพิธภัณฑ์มีชีวิต <laughs> <laughs> เข้ามาเห็นอยากเห็นจีนสมัยโบราณ ห้าหกสิบ ปีร้อยปีก่อน ต้องมาดูที่ประเทศไทย <laughs> พิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิต มีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมความล้าหลังของเรา มันสกปรกดี มันขายขางของข้างถนนสกปรกดี มันจะได้รู้ว่าสมัยก่อนอยู่กันยังไง ไม่มีใครอยากลงทุนนะประเทศแบบนี้นะครับ แต่เขามาเที่ยวได้ มาดูความล้าหลังนะฮะ เหมือนกับเราไปเที่ยวประเทศแอฟริกาแล้วเราเห็นประเทศโอ้โหมันจนขนาดนั้นเลยเหรอ อินเดียความวุ่นวายสับสนของอินเดียมันก็น่าสนใจอยู่มีเสน่ห์อยู่ มีหลายคนที่บอกว่าอินเดียมีเสน่ห์เพราะว่ามันล้าหลังโบราณอะไรที่มันดูธรรมชาติดี ไม่ปรับไม่ปรุงแต่งมากไปญี่ปุ่นมันดีเกิน มันสะอาดเกิน มันเรียบร้อยเกิน มันเป็นระเบียบเกินนะฮะ ไปดูประเทศอินเดียมันวุ่นวายสับสน เขามาดูประเทศไทยก็เหมือนกันนะ เขาอยากมาดูการมีชีวิตอยู่ของคนเมื่อรุ่น ห้าสิบ ปีก่อน ผมว่าเป็นทัศนคติที่ไม่ถูกต้องเลยอะโอเค คุณขายแหล่งท่องเที่ยว แต่คุณขายแหล่งท่องเที่ยวที่มันมีประสิทธิภาพกว่านี้ได้ไหม คือมันจะดูแบบโบราณก็ได้แต่เป็นโบราณที่มันมีความสะอาดได้ไหม มีไฮยีน มีอนามัยได้ไหม แล้วก็มีอะไรไลท์ที่มันเหมือนกับถนนคนเดินที่มีเสน่ห์ แต่ไม่ใช่เสน่ห์แบบล้าหลังด้อยพัฒนาอะไรประมาณนั้นนะ ผมเลยมองว่าสิ่งที่เราอยากจะไม่อยากเป็น failed state นะ เราต้องมองสิ่งที่ที่ให้เห็นนะว่า จี ดี พี ประเทศไทยปีนี้อยู่ราวๆต่ำกว่าสอง ไม่อยากจะคาดว่าเท่าไหร่เนาะ แต่มีบางคนก็บอกว่า หนึ่งจุดแปด บางคนก็บอก หนึ่งจุดสาม บางคนก็บอก หนึ่งจุดหก ผมก็เลยคาดเฉลี่ยว่า หนึ่งจุดหก แล้วกัน ตรงกลาง ถ้า หนึ่งจุดหก คือต่ำสุดนะฮะ ในอาเซียนนะฮะ จีนเนี่ยเขาบอกว่าจะต่ำลงถึง สี่เปอร์เซ็นต์ ก็ผมก็คิดว่าจีนน่าจะพยายามขึ้นไปที่ ห้า นะ แต่ประเทศไทยไม่มีหวังแล้วครับว่าจะเกิน สอง ไม่มีทางเกิน สอง อีกอย่างที่ผมอยากจะมองคือว่าประเทศไทยเราเนี่ยเราพึ่งพาการส่งออกมากเกินไป เราส่งออกที่ ไปมูลค่าทั้งหมด สองแสนแปดหมื่นสี่พัน ล้านเหรียญ ในจำนวนประมาณ สามแสน ล้านเหรียญที่เราส่งออกเนี่ย เราเป็นเจ้าของจริงๆแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ที่เหลือเป็นของต่างชาติ บ้าง เป็นของคนไทยร่วมทุนบ้าง เราก็มองอย่างง่ายๆอย่างนี้แล้วกันว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นของต่างชาติ อีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นของคนไทยมีส่วนร่วม แล้วเป็นของคนไทยเพียวๆจริงๆ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็สินค้าเกษตรต่างๆเนี่ย ถือว่าเป็นของคนไทยจริงๆ ยางพารา ผลไม้ สินค้าเกษตรนะ สินค้าแปรรูปบางอย่างที่ใช้วัสดุดิบของประเทศไทย เช่น ผลไม้กระป๋องเนี่ย เออ ใช่นะฮะ อะไรแล้วต่างๆเนี่ย คือสินค้าที่เรา เราน่าจะพึงโฟกัส ที่ตรงนี้ โอเคนะ เรามีการลงทุนจาก เอฟ ดี ไอ ต่างประเทศ แล้วเราก็ส่งออก มันก็เป็นผลพลอยได้อย่างหนึ่งที่เราไม่ได้เสียอะไรเนาะ เพราะเรามี มีที่ดินเหลือเฟือ เรามีทรัพยากรเหลือเฟือ เราก็ขายทรัพยากรได้ แต่ว่าเราควรจะโฟกัสสิ่งที่เรามีจริงๆของเรา ที่เราเป็นเจ้าของ อย่างอุตสาหกรรมส่งออกรถยนต์เนี่ย อย่าไปเน้นมากเลย เพราะเป็นของต่างชาติ เราไม่ใช่ได้อะไรนะฮะ อย่าไปเท่มากเลย Detroit of Asia คุณยอมรับความจริงสิว่าคุณได้อะไร เหมือนกับ iPhone น่ะที่ผลิตในประเทศจีนประเทศจีนไม่สนใจเลยครับ คือคุณมาก็ดีประเทศประชากรมีงานทำ สี่แสนคนนะฮะเขาก็โอเคก็ดับได้แต่เขาไม่สนใจครับเพราะมันไม่ได้เพิ่มมูลค่าอะไรมากมายแต่ประเทศจีนเขาได้อย่างหนึ่งคือเขาไม่ได้มองแค่ตรงนั้นไง เขามองเรื่อง supply chain คือ iPhone เข้าไปในประเทศจีนเนี่ยทำให้ประเทศจีนมีเทคโนโลยี เขาถึงยอมไงยอมได้น้อยแต่ได้มากก็คือหลังจาก iPhone เข้าไปปุ๊บเนี่ยประเทศจีนผลิตมือถือได้เก่งมากแล้วมาครองโลกแล้วตอนนี้เหมือนรถไฟฟ้าเขายอมให้เทสลาเข้าไปนะฮะแล้วเทสลาก็ปลุกกระแส รถไฟฟ้าในประเทศจีนจนประเทศจีนมี supply chain เรื่องรถไฟฟ้าที่หนึ่งของโลกโทรศัพท์มือถือที่หนึ่งของโลกเพราะเขายอมให้ต่างชาติไปลงทุนถ้าคุณมองอย่างนี้ ดีมากคือมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีแล้วก็มี supply สร้าง supply chain ขึ้นมาประเทศไทยเราเนี่ยทำอุตสาหกรรมรถยนต์ ไอ ซี อี เข้ามาในประเทศไทยเกือบห้าสิบปีแล้วเรายังไม่มี supply chain ที่เป็นของตัวเองเราอาจจะมี supply chain ของญี่ปุ่นอเมริกันในประเทศไทยนะตอนนี้ยังมี supply chain ของจีนแต่ไม่ใช่ของไทยไงมันไม่เหมือนประเทศจีนที่เขาสร้าง supply chain ตัวเองไง ปัญหาของเราคือเราเอา เอฟ ดี ไอ เข้ามาแต่เราไม่ได้สร้าง supply chain ของตัวเองไม่ได้เป็นเจ้าของเอง นี่คือจุดหักเหสำคัญที่เราทำไม่ได้ไงไม่เหมือนเกาหลีไม่เหมือนญี่ปุ่นไม่เหมือนจีนที่เขาสามารถจะนำเทคโนโลยีเข้ามา เอฟ ดี ไอ อย่างเป็นพัฒนาแล้วเขาพัฒนา supply chain ของเขาของระบบเขาเองขึ้นมาได้จนเขาเป็นเจ้าของไงนี่คือสิ่งที่แตกต่าง ในเรื่องของวิธีการทำงานผมอยากให้ประเทศไทยเราเปลี่ยน วิธีคิดใหม่หมดเลยนะฮะ ยังไม่สายหรอกครับไม่มีอะไรสายเราต้องมีความหวังครับ เราไม่ต้องมีความหวังว่า fail state เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแน่ๆถ้าเราไม่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไม่ปฏิรูป ผมก็พูดอยู่เรื่อยนะครับเรื่องนี้ที่เห็นเรื่องนี้มาพูดเพราะว่าผมเป็นคนไทยคนหนึ่งที่ทนไม่เห็นไม่ได้ที่ประเทศไทยจะล่มสลายไปเพราะคนบางคนที่ไม่เก่ง มันมีคนเก่งมากมายผมตกใจนะฮะ บางครั้งผมก็แปลกใจนะครับว่าผมก็เจอคนเก่งเยอะมากแต่คนเก่งพวกนี้ไม่ได้มีโอกาสแสดงเนี่ยคนเก่งมีเยอะนะครับถึงว่าเราจะเป็นสังคมคนชรา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จริงแต่ว่ายังมีคนหนุ่มคนสาวเกิดใหม่ ปีหนึ่ง ห้าแสน คนนะครับ คนพวกนี้ถ้าพัฒนาดีๆเขาก็จะเป็นคนที่มีคุณภาพ คือเราไม่ต้องมีจำนวนเยอะก็ได้ แต่อย่าให้มันลดลงนะอย่าให้มีจำนวนเยอะก็ได้แต่เป็นคนที่มีความสามารถใน ปัจเจกบุคคลเก่ง คือไม่ต้องมีลูกเยอะหรอกครับแต่ทุกคนเป็นคนเก่ง มีลูกสองคนต่อครอบครัวก็ได้ครับทดแทนที่คนที่จะเสียชีวิตไปเนี่ยแล้วแต่เป็นคนที่มีความสามารถและคนเก่งนะฮะ มันได้คุณภาพมากแล้วก็ผมก็เลยคิดว่าเออจริงว่ะคุณภาพคนมันอยู่ที่พ่อแม่จริงๆ ถ้าพ่อแม่สอนดีเก่งนะยังไงลูกก็เก่งว่ะ ดังนั้นสิ่งปัญหาของเราบ้านบ้านเราคือว่าไอ้พ่อแม่เนี่ยคือคนรุ่นปัจจุบันเนี่ยรุ่นผมเนี่ยต้องเก่งก่อนนะฮะทำตัวให้เก่งนะแล้วก็จะทำให้ลูกหลานเก่งไปด้วยแต่คุณไปบอกว่าลูกหลานคุณจะเก่งตัวตัวคุณห่วยอ่ะมันเป็นไปไม่ได้อ่ะฉะนั้นเราต้อง upskill คนที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยไม่ต้องว่าเป็นคนอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่อย่างผมอายุหกสิบสองเนี่ย ผมก็ upskill ตลอดเวลาไม่หยุดนิ่งหรอกครับที่จะเรียนรู้นะฮะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าถ้าเราเก่งลูกเราก็เก่งนะครับหลานเราก็เก่งแต่ถ้าคุณมันห่วยแล้วนะคุณจะไปพัฒนาคนอื่นมันเอาตัวเองเป็นหลักอะพัฒนาตัวเองก่อนอย่าไปสนใจคนอื่นเลยครับเรื่องของเขาถ้าเราพัฒนาตัวเองตัวเองให้เก่งทุกๆคนทำอย่างนี้หมดประเทศชาติมันก็เจริญไงทุกคนคิดอย่างเดียวกันเอ้ยก็ทำให้ตัวเองเก่งก่อนแล้วทุกอย่างก็ดีขึ้นเองนะฮะอันนี้คือคลิปที่ว่ากันสดๆด้วยความอยากจะแสดงออกว่าเราจะไม่ใช่ชาติล้มเหลวแน่นอนครับขอบคุณที่ติดตามชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร